นะครับไปที่หุ้นเด่นดีกว่าครับตูนวันนี้หุ้นเด่นวันที่27พฤษภาเลือกหุ้น property ของตูนมา
ค่ะก็เลือก SC มานะคะเพราะว่าตัวโมเมนตัมทางด้านผลประกอบการเองหรือ valuation เองเนี่ยก็น่าสนใจนะคะอย่างถ้าดู Pre-sale ในเดือนเมษาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะคะทำได้ประมาณ 2,000 ล้านบาทก็เติบโต 68% year on year แล้วก็เมื่อเทียบกับไตรมาส1เนี่ยก็สูงกว่านะคะค่าเฉลี่ยของไตรมาส1เนี่ยอยู่ประมาณ 1,700 ล้านต่อเดือนนะคะก็อันเนี้ยถึงแม้ว่ามีวันหยุดยาวก็ยังสามารถเติบโตได้มากกว่าไตรมาส1แล้วก็ปีที่แล้วนะคะการเปิดโครงการใหม่ๆของเขาเองเนี่ยก็ถือว่าได้รับผลตอบรับที่ดีต่อเนื่องนะคะในขณะที่ช่วงที่เหลือของไตรมาสเนี่ยโดยเฉพาะเดือนมิถุนายนนะคะจะมีการเปิดโครงการใหม่อีกค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดซึ่งเป็นแบรนด์ที่เป็น flagship ของ SC อยู่แล้วนะคะแล้วก็ขายดีมาโดยตลอดค่ะก็ยังมองว่ายังได้รับผลตอบรับที่ดีต่อเนื่องแล้วก็หนุนตัวไตรมาส2ของตัวยอด Pre-sale เนี่ยก็เติบโตได้ดีทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะคะแล้วก็โดยเฉพาะไตรมาส2เนี่ยในเดือนมิถุนายนต้องจับตาอีกเรื่องนึงนะคะอย่างคอนโดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการเปิดคอนโดใหม่แล้วค่ะอยู่เป็นแบรนด์ใหม่ชื่อ Reference นะคะอยู่ตรงวงเวียนใหญ่อันนี้ก็ราคาประมาณ 130,000 บาทต่อตารางเมตรซึ่งอันเนี้ย ปล่อย ad ออกไปแล้วนะคะแล้วก็มองว่าน่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีพอสมควรเพราะว่า ใกล้กับรถไฟฟ้าค่อนข้างมากนะคะอยู่ประมาณ100เมตรจากรถไฟฟ้าเท่านั้นเองนะคะในขณะที่ครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะมีการเปิดโครงการใหม่ๆอย่างต่อเนื่องค่ะประมาณ15โครงการนะคะเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกเนี่ยก็ถือว่ายังไตรมาส1เนี่ยเปิดแค่2โครงการนะคะไตรมาส2เปิดอีก10โครงการแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยเปิด15โครงการนะคะทำให้ดู PSL เนี่ยโมเมนตัมเนี่ยก็ยังดีต่อเนื่องก็คือไต่ระดับขึ้นต่อเนื่องแล้วก็น่าจะเป็นพีคในครึ่งปีหลังนะคะ ตัวกำไรเนี่ยก็ยังเป็นตามโมเมนตัมตัว Pre-sale เลยค่ะก็คือไตรมาส2เนี่ยยังดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส1แล้วก็ไต่ระดับขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ทำจุดสูงสุดของปีในไตรมาส4นะคะ ไตรมาส4เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีไฮไลท์ก็คือการโอนคอนโดใหม่อีก3โครงการซึ่งก็ทำยอดขายได้ดีด้วยนะคะส่วนการราคาวัสดุก่อสร้างต่างๆที่ปรับขึ้นเนี่ยตุนมองว่า SC เนี่ยได้รับผลกระทบน้อยเมื่อเทียบกับรายอื่นๆนะคะเพราะว่าเขาจับตลาดบนซึ่งเป็นมีกำลังซื้อค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีการผลักราคาไปกับ ผลักต้นทุนไปกับราคานะคะผู้ซื้อเนี่ยก็ยังที่จะ มีความยินดีที่จะจ่ายอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งของตัว SC แล้วก็ถ้าดูตัว demand จากต่างชาติเนี่ย ต่างชาติที่อยู่ในไทยเนี่ย ส่วนใหญ่จะประกอบกิจการบริษัทนะคะ ก็ยังสามารถซื้อบ้านแนวราบได้ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น demand ที่น่าสนใจ แล้วก็มีการฟื้นตัวตั้งแต่ไตรมาส 1 เป็นต้นไปเลยนะคะ บ้านแพงเนี่ยก็ถือว่ายังได้รับต่อการตอบรับที่ดีต่อเนื่องในตลาดนะคะสำหรับ valuation เนี่ยของ SC ก็ยังถือว่ายังถูกอยู่เนาะพี่นิก อยู่ประมาณ 6 เท่าเท่านั้นเองนะคะ เทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยที่ 7.5 เท่านะคะ แล้วก็ dividend yield เนี่ยก็จ่ายประมาณ 6% กว่าๆนะคะ เกือบๆ 7% เลย อันนี้จ่ายปีละครั้งนะคะ ขณะที่กำไรเนี่ยเรามองว่าปีนี้จะทำ new high นะคะ เติบโตประมาณ 17% year on year ก็ถือว่าดีกว่ากลุ่มด้วยนะคะ valuation ก็ยังถูกกว่ากลุ่มด้วยซ้ำนะคะ ก็ยังแนะนำซื้อ SC ค่ะ แล้วก็ ยังให้ราคาเหมาะสมที่ 4.60 บาท แล้วก็เลือกเป็น หุ้นเด่นในวันนี้นะคะ
ครับผมคือกราฟเนี่ย SCXD ไปช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับแล้วหลังจาก XD เนี่ยก็หล่นฮวบลงมาเลยในขณะที่กำไร Q1 ออกมาเนี่ย ตามคาดนะคือลดลงแต่ไม่ได้แย่คือ
ใช่
Q1 อย่างที่บอกคือโอนน้อยโครงการก็เปิดน้อยนะครับแต่
ใช่
Q2 เป็นต้นไปน่าจะดีขึ้นไม่งั้นเนี่ยราคาเนี่ย PE 6 เท่าปันผลเกือบ 7% เนี่ยคิดว่าจะให้ลงกว่านี้ไปแบบ3บาทหรือหลุด3บาทไปเนี่ยคิดว่าโอกาสยากมากนะครับแล้วกำไรเนี่ยพอโมเมนตัมเป็นขาขึ้นทุกๆไตรมาสของปีเนี่ย ก็น่าจะทำให้ราคาเนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้นะครับราคาลงมาเยอะเกินไปนะวันนี้เลยหยิบมาแนะนำอีกทีหนึ่งสำหรับตัว SC Asset นะครับ